แปลไทยโดยเพจ Alice มังงะสบายๆ ฝากสนับสนุนเพจผู้แปลกันด้วยนะครับ
หลายวันต่อมา เมื่อ2 เดือนก่อนประธานกรรมการบริษัทตระกูลกู้ทำร้ายร่างกายผู้อื่นโดยเจตนาจึงถูกจำคุกมาจนถึงปัจจุบันเร็วๆนี้ได้มีการระบุออกมาว่าผู้กระทำมีภาวะป่วยทางจิตเวชด้วยผลนี้กู้เหลียงผู้ถูกกระทำจึงจำเป็นต้องถอนฟ้องดังนั้นกู้จิงเหวยจึงถูกตัดสินใจให้พ้นโทษและถูกปล่อยตัวออกมาแล้วในวันนี้ ฉันว่าคุณหมอคนนั้นแหละค่ะที่เป็นโรคจิตคนผิดที่ไม่ได้ป่วยกลับถูกปล่อยตัวออกมามันไม่ยุติธรรมเลยสักนิด เด็กน้อยเธอต้องรู้ว่ายุคนี้มันเป็นยุคของความอยุติธรรมคนที่สามารถทำเรื่องแบบนี้ได้ส่วนมากก็จะมีแบล็คอัพกันทั้งนั้นแหละจ้ะ ถึงแม้เบื้องหลังของตระกูลกู้จะสู้ตระกูลเจียงไม่ได้แต่ตอนนี้พวกเขาเป็นครอบครัวดองกันหากร่วมมือกันไม่ช้าก็เร็วถูกจิ้งเหวยก็จะพ้นโทษและออกมาได้อยู่ดีละจ้ะ ถ้างั้นก็หมายความว่าประธานกู้คาดไว้ล่วงหน้าอยู่แล้วใช่ไหมล่ะคะไอ้คนพวกนี้เนี่ยยังเป็นคนอยู่หรือเปล่านะ เอาเถอะตอนนี้สัญญาของหลินซิงหานมีผลบังคับใช้แล้ว ตัวอย่างเพลงของเขาที่อัดไว้เสร็จแล้วให้รีบเชื่อมต่อกับแพลตฟอร์มเพลงให้เร็วที่สุดนะเพื่อจะได้ปล่อยตัวอย่างออกไปก่อนนะได้ค่ะฉันเข้าใจแล้ว กู้เหลียงไม่เจอกันนานเลยนะ คนพวกนี้มาตามราวีไม่เลิกจริงๆพี่สะใภ้ครับเราเปลี่ยนร้านกันเถอะเห็นหน้าคนพวกนี้แล้วผมทานไม่ลง ได้เราไปกันเถอะ กู้เหลียงจะรีบร้อนไปไหนล่ะ เฮ้นี่ยังมียางอายอยู่ไหมพวกเราไม่อยากเจอคุณยังจะตามมาอีกเหรอผมว่าคุณนี่มันคงอยากได้หมัดมากเลยสินะ ไอเด็กเมื่อวานซืนฉันกับลูกสาวของฉันเป็นพ่อลูกกันแล้วแกเป็นใครยังจะมีหน้ามาสอดเรื่องของฉันกับลูกสาวของฉันอีกงั้นเหรอ เขาเป็นพี่สะใภ้ของผมพี่สะใภ้ของผมไม่มีพ่อที่จะคิดฆ่าลูกแบบคุณหรอกนะผมได้ยินมานะว่าท่านประธานน่ะถูกคนกระทืบอย่างน่าอนาถไม่เบาเลยนี่ กู้เลียงแกเป็นคนสั่งใช่ไหมสิ่งที่แกทำกับฉันฉันจะเอาแกคืนทั้งหมดแน่ ฉันก็จะพูดกับคุณเรื่องนี้เหมือนกันเรื่องคุณกับบ้านตระกูลเจียงมันยังไม่จบหรอกนะดูท่าทางของประธานกู้ตอนนี้สิและมันคือคางคกขึ้นวอชัดๆฉันนึกภาพออกพอดีเลยไอ้วันนั้นที่อาการโรคจิตของประธานกู้กำเริบนะ ก็เป็นเพราะคุณปู่เจียงพูดว่ากู้กรุ๊ปไม่ใช่ของคุณเอ๊ะหรือว่าบริษัทจะไม่ใช่ของคุณหรือเปล่านะ ไอ้แก่นั่นมันก็พูดจาเลอะเลือนตามภาษาคนแก่ฉันเป็นคนสร้างกู้กรุ๊ปขึ้นมาด้วยมือของฉันมันก็คือของฉัน กู้จิงเวยคุณปกป้องกู้กรุ๊ปที่คุณรักนักหนาไว้ให้ดีล่ะระวังจะถูกคนอื่นแย่งไปได้นะกู้เหลียงนี่แกจะทำอะไรกันแน่ มันคือหนี้ที่กู้จิงเหวยกู้เฟินเหยียนรวมถึงตระกูลเจียงค้างฉันไว้ แล้วก็การตายของพ่อกับแม่ฉันด้วย เอ๊ะ ที่ฉันพูดถึงแม่ฉันก็เพื่อหยั่งเชิงดูแต่ไม่คิดเลยว่ากู้จิงเหวยจะมีพิรุธจริงๆการตายของพ่อแม่แกมันเกี่ยวอะไรกับฉันขนาดพ่อแม่แกเป็นใครฉันยังไม่รู้เลยเรื่องแบบนี้แกอย่ามาพูดจาสุ่มสี่สุ่มห้าจะดีกว่าไหม งั้นเหรอ คุณยังทรมานไม่พอหรือไง ฝีมือแกเหรอ เขาทำอะไรเหรอ ท่านประธานกู้ ผมขอแนะนำคุณสักหน่อยนะ ถ้าจะให้ดีก็อย่ามาหาเรื่องกู้เหลียง ไม่งั้น ผมจะไม่เกรงใจที่ทำให้คุณได้รับรู้รสชาติของคำว่า เสียใจภายหลังแน่ๆ ปากเก่งนักนะ กู้เหลียง คุณเป็นคนฉลาด คุณก็ควรจะสั่งสอนเขาให้ดีหน่อยนะ ว่าอะไรที่ควรพูดหรืออะไรที่ไม่ควรพูดนะ อย่าปล่อยปละละเลย ให้เข้าปากเสียจะทำให้คุณเดือดร้อนไปด้วยเลย นี่ประธานเจียงกำลังเตือนฉันอยู่เหรอ ผมก็แค่ให้คำแนะนำ คุณจะได้ไม่ต้องขาดทุนเพราะเขาอย่างไงล่ะ ขอบคุณสำหรับเจตนาของประธานเจียงนะ เขาเป็นคนของฉัน ต่อให้ฉันจะต้องขาดทุนเพราะเขา ฉันก็ว่าไม่เป็นอะไรหรอก เพราะว่าไอ้ที่เขาพูดออกไปเมื่อกี้นะ เป็นสิ่งที่ฉันอยากพูดพอดีเลย กู้เหลียง ไอ้คนเนี้ยมีที่มาที่ไปไม่ชัดเจนเลยสักนิด ก็ติดตามคุณใจอย่างกับแมลงวันแบบนี้ คุณไม่เคยคิดบ้างหรือว่าก็จะมีอะไรแอบแฝงหรือเปล่า ผมว่าทางที่ดีคุณควรเจอ ประธานเจียงรู้ได้ยังไงว่าที่มาที่ไปของเขาไม่ชัดเจน คุณสืบเรื่องนี้ให้ฉันงั้นเหรอ เจียงหยุนเจ๋อ ฉันขอเตือนคุณนะ อย่ามาแตะต้องคนข้างๆฉัน ไม่อย่างนั้นอย่าหาว่าฉันไม่เกรงใจ แล้วก็ประธานกู้ คุณอย่าได้ทำตัวเป็นคางคกขึ้นวอที่เที่ยวอวดคนอื่นไปทั่วที่ มันน่าขยงที่สุดเลย และสุดท้ายที่จะเตือนพวกคุณก็คือ ต่อไปถ้าว่าฉันเจอที่ไหนก็อย่าได้เข้ามาหาความซวยใส่ตัว เพราะถ้าฉันโมโหจนตายขึ้นมา จะไม่มีใครชดใช้ให้หรอกนะ อ๋อจริงสิประธานเจียง ฉันจะเตือนคุณสักประโยคนะ คุณควรจะใส่ใจเด็กฝึกงานของจีนบันเทิงให้มันมากๆหน่อยนะ ถ้าบริษัทมัวพึ่งพาแต่คนเก่าๆรับรองไปไหนไม่ได้ไกลแน่ เด็กฝึกงาน เด็กฝึกงานที่บริษัทอะไรกัน อ่ะไม่มีหรอกค่ะ ก็แค่ดูแลยากนิดหน่อย คุณอย่าไปฟังกู้เหลียงมันพูดจาไร้สาระนะคะ กู้เหลียงแกรอฉันก่อนเถอะนะ เย่หลิงเฉิน คุณเป็นใครกันแน่เนี่ย ทำไมถึงถามผมแบบนี้ล่ะครับ แล้วคุณคิดว่าไงล่ะ ฉันรู้สึกเหมือนกับว่าคุณไม่ใช่คนธรรมดาทั่วไป ไอ้เรื่องที่กู้จิ้งเหวยถูกซ้อมเป็นฝีมือคุณใช่ไหม เพราะแค่คนสนิทของผมช่วยสั่งสอนกู้จิงเหวยนิดๆหน่อยๆ ก็แค่นั้นเองล่ะครับ เรื่องอื่นนะผมไม่ได้ทำอะไรเลย สมัยนี้มีคนกล้ารับสินบนอีกเหรอ ไม่ใช่สินบน แต่เป็นบุญคุณ เขาเป็นหนี้บุญคุณผมนะครับ คุณกู้เหลียงโปรดิวเซอร์มือทองผู้มีชื่อเสียงโด่งดังอย่างมากในวงการบันเทิงได้แถลงกันอย่างเป็นทางการผ่านสตูดิโอของเธอ เธอได้ประกาศต่อสาธารณชนว่าเธอกับกู้จิงเหวยประธานกรรมการบริษัทตระกูลกู้ได้ตัดกับความสัมพันธ์พ่อลูกอย่างเด็ดขาดแล้ว โหพี่สะใภ้นี่โคตรเจ๋งเลยครับ กู้เหลียงก็ได้แสดงให้เห็นอีกด้วยว่าความสัมพันธ์ระหว่างเธอกับกู้จิงเหวยนั้นไม่ใช่ความสัมพันธ์พ่อลูกอย่างแท้จริง กู้เหลียงเป็นแค่ลูกเลี้ยงที่ถูกกู้จิงเหวยเก็บมาเลี้ยงเท่านั้น พี่สะใภ้นี่ฝีมือพี่เหรอครับ ทำไมนายจะบอกว่าฉันทำไม่ถูกหรือไง มีข้อโต้แย้งเหรอ ได้ไงกันล่ะครับโป๊แค่คิดว่าทำไมจู่ๆพี่สไปถึงได้ลุกขึ้นมาทำแบบนี้ เรื่องนี้ต้องขอบคุณกู้จิงเหวยที่เตือนฉัน ถ้าไม่ใช่เพราะเขาพลั้งปากพูดถึงพ่อฉันออกมาแล้วก็เกรงว่าเรื่องนี้มันก็จะไม่ได้เร็วขนาดนี้แน่ พี่สะใภ้เด็ดดวงมากเลยครับ <laughs> ทานข้าวกันครับ ประธานกู้คะ มีผู้ร่วมงานหลายๆคนโทรมาบอกว่ามีผู้ร่วมงานที่เคยร่วมงานกับคุณตอนที่อยู่เจบันเทิงนะคะ อยากขอเจรจาเรื่องการร่วมงานกับคุณนะคะ ผู้ร่วมงานของฉันงั้นเหรอ ค่ะ พวกเขาบอกว่าขอนัดคุณทานอาหารเย็นร่วมกันที่โรงแรมหม้อไทยเพื่อเจรจาเรื่องการร่วมงานกันนะคะ ฉันรู้แล้ว ทำไมจู่ๆผู้ที่เคยร่วมงานกับฉันตอนอยู่เจบันเทิงถึงได้อยากจะพบฉันขึ้นมากระทันหันแบบนี้ล่ะ อีกทั้งอยากจะคุยเรื่องงานกับฉันอีกด้วย คิดไม่ถึงเลยว่าฉันแค่ประกาศเรื่องตัดขาดความสัมพันธ์กับกู้จิงบ่อยออกไปหุ้นของบริษัทเจบันเทิงก็ดิ่งลงทันที เชียงหยุนเจอ ตอนนี้นายคงจะยุ่งเหยิงจนหัวฟูแล้วสินะ ประธานหลี่ ประธานโจ ประธานซู สัญญาการร่วมงานของพวกคุณกับบริษัทเจบันเทิงก็ยังไม่สิ้นสุดเลยนี่คะ ทำไมคิดอยากจะร่วมงานกับฉันล่ะคะ หุ้นของบริษัทเจบันเทิงตกลงอย่างมาก พวกผมได้โทรไปสอบถามสถานการณ์กับพวกเขาแล้ว แต่เจียงหยุนจือก็ไม่มีอะไรอธิบายเลย อีกทั้งยังพูดจาเย่อหยิ่ง บอกเราว่าถ้าจะยกเลิกสัญญาก็เชิญตามสบาย ใช่ครับ ใครจะไม่รู้บ้างแล้วว่าที่พวกเราร่วมมากับเจบันเทิงนั้นก็เพราะประธานคู่ พอคุณออกมาจากที่นั่น พวกเขาก็ปฏิบัติกับเราได้แย่มาก เราสามคนก็เลยมาปรึกษาหารือกัน ไม่ทราบว่าทางเราได้ยกเลิกสัญญากับบริษัทเจบันเทิงแล้ว ทางประธานคู่ยังต้องการผู้ร่วมงานอีกไหมล่ะครับ ประธานทั้งสามท่านคะ สตูดิโอของฉันเพิ่งจะเริ่มขึ้น หากทั้งสามท่านมาร่วมงาน ฉันเกรงว่ากำไรมันไม่ได้มากมายอะไร ไม่เหมือนบริษัทเจบันเทิงหรอกนะคะ พวกเรามั่นใจและไว้วางใจในความสามารถของคุณ ประธานกู้เป็นอย่างมากเลยละครับ ผมเชื่อว่าประธานกู้จะไม่ทำให้พวกเราต้องขาดทุนแน่ๆ ความเชื่อมั่นของทั้งสามท่านทำให้ฉันรู้สึกกดดันมากเลยล่ะค่ะ ประธานกู้ไม่ต้องกดดันนะครับ ตอนนั้นที่คุณเจรจาให้เราสามคนร่วมงานกับคุณ ท่าทีของคุณก็ไม่ได้เป็นแบบนี้นี่ครับ เพราะว่าตอนนั้นเจบันเทิงมีความสามารถจริงๆ แต่ว่าตอนนี้สตูดิโอของฉันมันยังเทียบอะไรกับเจบันเทิงไม่ได้เลยล่ะค่ะ เรื่องนั้นไม่ใช่ปัญหา แต่ว่าคุณมีความต้องการอะไร ก็ให้ตอบพวกผมได้ทันที พวกเราจะต้องช่วยจัดการให้คุณอย่างสุดความสามารถแน่นอน คือว่ามัน ทั้งสามท่านรับปากขนาดนี้แล้ว ประธานคู่คุณจะดีใจไม่ใช่เหรอ เจียงหยุนเจ๋อ ประธานเจียง คุณมาอยู่ที่นี่ได้ยังไง กู้เลียง จอมวางแผนจริงๆเลยนะ ช่วยโอกาสที่เจบันเทิงกำลังโกลาหลวุ่นวายเข้ามาขุดผลประโยชน์อย่างโจ่งแจ้งขนาดนี้ ประธานเจียง คุณคิดว่าความสามารถของเจบันเทิงในตอนนี้มันสู้เมื่อก่อนได้ไหม ประธานเจียง พวกผมเป็นคนหมาประธานคู่เอง คุณอย่ามากล่าวโทษประธานคู่มั่วซั่วนะ ที่เจบันเทิงแข็งๆได้ทุกวันนี้ก็เพราะประธานคู่ ถ้าไม่มีประธานคู่ตระกูลเจียงของคุณไม่มีทางทำได้ถึงขั้นนี้แน่นอน ถ้าไม่ใช่เปลี่ยนเก็บประธานคู่ก็จะไปกล้าร่วมงานกับพวกคุณ คนที่พวกผมเชื่อมั่นก็คือประธานคู่ไม่ใช่เจบันเทิง กู้เลียง คุณจะต้องบีบเจบันเทิงให้ละเอียดคามือคุณถึงจะพอใจใช่ไหม ประธานเจียง คุณเป็นคนทำผิดต่อพวกเขาทั้ง3คนเองนะ และมันเกี่ยวอะไรกับฉันไม่ทราบล่ะคะ และถึงแม้พวกเขาจะยกเลิกสัญญา นั่นก็เป็นสิทธิ์ของพวกเขา คุณมีสิทธิ์อะไรไปห้ามพวกเขาได้เหรอ ฟุบ เชียงหยุนเจ๋อคุณทำเกินไปแล้วนะ กล้าทำร้ายร่างกายผู้หญิงต่อหน้าพวกผมเลยเหรอ เจบันเทิงมีผู้นำแบบคุณได้ยังไง ตาบอดชัดๆ คู่เลี้ยงตบเนี่ยเธอเป็นคนหามาเองนะ อ๋อ ฉันหามาเองใช่ไหม ตอนนี้ฉันรู้สึกเสียใจภายหลังมาก ที่ฉันออมมือให้นายนะ เพี้ย เจียงหยุนเจ๋อตบนี่นายเป็นคนหามาเองเหมือนกัน ผู้เลี้ยง เจียกจะตาต่อตาฟันต่อฟันกับฉันใช่ไหม ถ้าไม่มีตบเมื่อกี้บางทีฉันก็อาจจะยังไม่ตาต่อตาฟันต่อฟันกับนายเร็วขนาดนี้ก็ได้ ตอนเนี้ยฉันจะบอกนายไว้เลยนะเจียงหยุนเจ๋อ ฉันจะไม่เหลือเจบันทึงให้นายเด็ดขาด สตูดิโอของเธอในตอนนี้มันจะมีปัญญาทำอะไรกับเจบันเทิงได้ไงเหรอ จะทำอะไรได้ไหมนั้น จับตามองให้ดีก็แล้วกันนะ ประธานหลี่ประธานซูประธานโจ เรื่องการร่วมงานที่คุยกันไว้เมื่อครู่ ฉันตกลงนะคะ ถ้าหากว่าพวกคุณเห็นด้วย ในส่วนของค่าเสียหาย การปิดสัญญากับบริษัทเจบันเทิง ฉันจะเป็นคนรับผิดชอบเอง พวกเรายินดีร่วมงานกับประธานคู่อย่างแน่นอนอยู่แล้วล่ะครับ ส่วนค่าเสียประธานคู่ไม่ต้องจ่าย มันเอาแค่10 ล้านเองไม่ใช่เหรอ ผมยอมเอาความสบายใจมากกว่าเงิน10 ล้านนั่น ประธานเจียง นี่การยกเลิกสัญญา เมื่อเซ็นแล้ว พวกผมจะโอนเงินค่าปิดสัญญาไปยังบริษัทคุณ โดยที่ไม่ได้ขาดแม้แต่สตางค์เดียว ท่านประธานทั้ง3ครับ พวกคุณลองพิจารณาให้ดีอีกทีนะครับ บริษัทเจบันเทิงไม่ได้ทำให้พวกคุณต้องขาดทุนแน่นอนนะครับ ไม่จำเป็นต้องพิจารณาอะไรทั้งนั้น การทำธุรกิจมันดูกันที่นิสัยคน ผู้จะที่ตบได้แม้กระทั่งผู้หญิงแบบนี้ ผมเพิ่งเคยเห็นครั้งแรกนี่แหละ ผู้ร่วมงานอย่างประธานเจียง พวกผมคงไม่กล้าไปเทียบฉันหรอก ประธานเจียงรีบเซ็นซะ จะได้เลิกรากันไปได้โดยดี หน้าคุณไปโดนอะไรมาเหรอ เมื่อกี้ตอนทานข้าวกับประธานทั้ง3ได้เจอกับเจียงหยุนเจ๋อเข้าน่ะ ข่าวว่าฉันแย่งหุ้นส่วนของเขา เขาก็เลยตบฉันน่ะ